ไปเรื่อยๆก็อย่างที่พี่ๆแนะนำนะครับก็ต้องค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆนะสิบโลสิบสองโลสิบห้าโลสิบเจ็ดโลขึ้นไปเรื่อยๆ
รักเจ็ดปีดีเจ็ด
อันนี้เขาให้แนะนำตัว
อันนี้แนะนำตัวไม่ได้แนะนำ
จะเสริมนิดนึงสำหรับคนที่เริ่มวิ่งใหม่ๆเลย อยากจะเชียร์นะว่า วิ่งกี่วันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่หนึ่งของเอ่อใช้คำว่า mental อ่ะเรื่องจิตใจอะไรเงี้ยว่าอ่ะวิ่งได้หนึ่งชั่วโมงละ
ขึ้น อืม
อะไรเงี้ยแล้วพอกลับไปวิ่งเป็นระยะกิโลใหม่เงี้ยมันมันก็จะง่ายขึ้นในเชิงนั้นเขาจะรู้สึกว่าเออฉันทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พยายาม แปลงนิดนึงอะไรเงี้ยครับประมาณนี้อ่ะโอเค
แล้วระหว่างเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็น เช้ากับเย็น
หมายถึงว่าเลือกวิ่งเช้าหรือเลือกวิ่งเย็นดีอะไรเงี้ย
โอ้มันแล้วแต่แล้วแต่คนเลยเนาะปอมปอมแท็ก
น่าจะน่าจะตามสะดวกไหม
อ๋อแต่จริงๆอันนี้มีแบบว่า
ใช่ไหม
เออเขาเรียกว่ามันมีเหมือนปกติเขาจะ recommend นะครับว่าแบบ เออให้วิ่งเช้า อันนี้มันเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเป็นอ่าเป็นเป็น article มาเออเขาเขียนมาเลยครับแต่วิ่งเช้าแต่ว่า
วิทยาศาสตร์ อ๋อ
พอวันที่มันเป็นอันนี้มันมาจากฝั่งแบบอเมริกาอะไรเงี้ยนะเขาบอกพอเขาบอกวิ่งเช้าเขาอะ มันก็ไม่ใช่เช้าแบบ ของเราตีสี่ครึ่งอะไรเงี้ยเนาะเขาก็วิ่งเจ็ดแปดโมงอะไรเงี้ยแต่ว่า
คือบ้านเขาแบบเก้าโมงก็อาจจะยังวิ่งได้อยู่
เอาเอาเอาโดยรวมๆแล้วนะครับก็คือว่ามันเหมือนกับเอ่อคนคนนะครับมันมีเหมือน เขาเรียกว่า เอ่อพลังสมองอะจำกัด
biological clock อ๋อไม่ใช่
เพราะว่าเวลาที่เรา go to เออเวลาที่เราแบบเหมือนทำงานอะทั้งวันอะ มันก็จะ drain มันก็จะ drain ไปเรื่อยๆคือมันมีแบบ mental fatigue ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยคือถ้าเกิด คน manage ได้อะครับก็ไปตอนเช้าเนี่ยจริงๆมันก็จะจะ fresh fresh สุดอะเนาะแต่ก็
อื ม
บางทีคือมันก็จะ trade เพราะเวลาเราบอกว่าไปวิ่งเช้าของ ของคนไทยอ่ะก็คือต้องไปสวนลุมตีสี่ครึ่งตีห้าคือบางทีมันก็ อาจจะไม่ใช่จุดที่ fresh ที่สุดอะไรเงี้ยครับแต่ก็ ผมว่าจริงๆชอบคำแนะนำภูมินะก็คือ fix ตารางครับแล้วทำตามนั้นจริงๆแล้วก็คือเราอาจจะสุดท้ายแล้วเราอาจจะแบบจับจุดเองได้แหละว่าแบบเฮ้ยพวก เอ่อ workout session แบบนี้เราอยากจะใส่ไว้เช้าหรืออยากจะใส่ไว้เย็นอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยได้อะไรเงี้ยครับ
มีอะไร
ภูมิภูมิชอบไหนวิ่งเช้าหรือวิ่งเย็น
อ๋อเมื่อกี้มีทวีตเรื่อง
ส่วนใหญ่ผมวิ่งเช้าครับ
อืม
ก็ก็อย่างที่บอกคือ ผม
ต้องวิ่งก่อนทำงาน
ติด
ใช่ต้องวิ่งก่อนทำงานนะครับ
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะแบบเออเออเหมือนขาดหายอะ
อ๋อแต่แต่ของพี่จะไม่เหมือนเพราะว่าวันธรรมดาพอดีพี่ทำงานไกล
อ่า
ก็จะไม่ค่อยตื่นวันธรรมดาก็จะวิ่งเย็นจะมากกว่าแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นวิ่งเช้าเอาเอาจริงๆก็แอบรู้สึกว่า เอ่อถามว่า วิ่งอ่ะก็ดีกว่าไม่วิ่ง <laughs> เนาะก็คือจะวิ่งเช้าหรือวิ่งเย็นอยากอยากจะแชร์ว่าวิ่งเช้าวิ่งเย็นอะไรก็ได้เราเราไม่ได้เป็นแบบ
คืออย่างน้อยก็ทำให้มันเป็นนิสัยก่อนเนาะ
อืมเราเราไม่ได้แบบต้องเป็นล่ารางวัลอะไรขนาดนั้นเราแค่ออกกำลังกายหรือว่าเอ่ออะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งวิ่งวิ่งก่อนดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะน้องด้ามีอะไรเสริมไหมครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าแต่ละแชร์ในมุมของคนที่เพิ่งมาวิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยเอ่อเขาอาจจะวิ่งได้ไม่สม่ำเสมอเพราะว่าแบบวิ่งไปเรื่อยก็อาจจะมีเจ็บอย่างเงี้ยครับนี่อยากให้พี่ๆช่วยแนะนำหน่อยว่าไอ้ที่เราเกริ่นเรื่องการยืดเหยียดและพวกเนี้ยเนาะการเอ่อบริหารเวลาหรือระยะทางในการวิ่งเนี่ย มันจะช่วยให้เราวิ่งสม่ำเสมอขึ้นได้ยังไงบ้างเนี่ยเอาตัวนี้เข้ามาช่วยครับ
อืม
ผม
คำถาม
ไม่ผมว่า
ก็คือ
นิ่ง
มันคือ
คือวิ่งสมมติว่าด้าวิ่งเพิ่งมาวิ่งใหม่ๆด้าจะวิ่งสัปดาห์ละสามวันอ่ามีวิ่งไปสองวันวันที่สามอ่ะเจ็บละใช่ไหมอาจจะยืดเหยียดไม่พอหรือเปล่าอาจจะแบบไปเร่งระยะมากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราจะบริหารตรงนี้ยังไงได้บ้าง
อ่า
ผมผมว่ามันมันรวมๆกันครับ คือรวมๆกันจากที่หลายคนตอบเลยว่าหนึ่งคือเอ่อ ที่ที่ปองบอกให้พักให้เพียงพอถูกไหมครับ คือวิ่งเรารู้ว่าใหม่ ๆ เรามา เราจากไม่เคยวิ่งเราก็มาวิ่งเนี่ย มันก็อาจจะแบบด้วยอารมณ์แบบสนุกคึกคักแหละ แต่สุดท้ายอ่ะคือถ้าเราไม่มีหลักการหรือไม่มี routine ที่ที่มันแบบว่าเหมาะสมอ่ะเช่นเราอาจจะแบบวิ่งติดติดติดกันทุกวันเลย แล้วก็เราก็พยายามเพิ่มระยะโดยที่ไม่สนใจไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นะมันจะมันทำได้ครับเพราะว่ามันมีคนทำได้เยอะด้วย แต่ว่าระยะยาวอ่ะสมมติมองไปต้นปีไปถึงปลายปีอ่ะมันน้อยคนที่จะทำแบบนั้นได้ตลอดทั้งปีโดยที่ไม่เจ็บ
อืม
เพราะงั้นอ่ะผมค่อนข้างเชื่อในความแบบ ความเป็น routine และความสม่ำเสมอ คือเหมือนกับว่าเราเซตไว้เลยว่าสมมติเราจะวิ่งอาทิตย์ละสามวันวันเว้นวัน แล้วก็มี stretching อาจจะ dynamic stretching ก่อนวิ่ง แล้วก็อาจจะแบบหาอาทิตย์ละวันสองวันมา static stretching แบบแบบให้มันเป็น session จริงๆอ่ะ แล้วก็เรื่องความแข็งแรงอะไรเงี้ยก็เป็นจัดจัดไปเลยว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำไปแบบนั้นอ่ะ ถึงแม้ว่า แรงเราจะเหลือเราวิ่งได้อีกนะ แต่ว่าระยะยาวแล้วผมว่ามันดีกว่า เพราะสุดท้ายสมมติเราวิ่งไปใช่ป่ะครับ
อืม
เราทำแบบนี้ได้ไป สมมุติเราเราไม่รู้ว่าไม่สนใจอาจจะแบบวิ่งวิ่งเยอะขึ้นไปโดยที่แบบอาทิตย์นี้วิ่งสามสิบโลอาทิตย์หน้าจะไปหกสิบอะไรเงี้ยมันอาจจะทำได้ แต่ว่าถ้าสมมติมันเจ็บขึ้นมาทีมันพักสองเดือนอะไรเงี้ยครับสุดท้ายมันก็ไม่คุ้ม
มันไม่คุ้ม
นะผมผมคิดว่างั้นนะ
ค่าหมอก็แพงด้วยอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเสริมน้องภูมิหน่อยละกันก็คือปกติอะครับสาเหตุเวลาวิ่งแล้วเจ็บอะมีสาเหตุ มีเยอะหรอกจริงสามอย่างเนี่ยแหละไม่วิ่งเร็วไป ก็วิ่งเยอะไป แล้วก็กับวิ่งบ่อยไป มีสามอย่างเนี่ยแหละคือมันไม่มันไม่ balance อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ว่าจะขึ้นระยะเยอะเกินไปหรือวิ่งเร็วเกินไปอะไรเงี้ยก็เป็นสาเหตุ เอ่อเจ็บได้ทั้งนั้นอะไรเงี้ยครับก็ เออจริงๆก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ balance กับ recovery อะครับสำคัญที่ผมเห็น common เอ่อที่คนแบบ
เป็นกันเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
ที่คนเป็นกันเยอะๆก็คือว่า เจ็บเราไม่พักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะสำคัญอะไรเงี้ยครับก็จะมีอ่าเจ็บเราก็เหมือนกับว่ามันเหมือนบางทีแบบเราเจ็บ
อืม
นิดๆหน่อยๆก็จริงๆคลาสสิกเลยก็คือว่าเวลาที่เจ็บอะคนรู้สึกว่าอ๋อเจ็บไป jog สิ ก็เจ็บใช่ไหมเดี๋ยวแบบพรุ่งนี้ก็ไป easy ก็ได้อะไรเงี้ยลอง jog ดูอะไรเงี้ยครับบางทีมันก็ เอ่อถ้าถ้าคนไม่มีโค้ชอาจจะอาจจะใจนั่นยากนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าเกิดคนวิ่งอะครับก็ทางที่ดีก็ลองสังเกตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือ คนวิ่ง ผมว่าคนวิ่งที่เอ่อเหมือนกับ จะใช้คำว่าประสบความสำเร็จไหมใช้คำว่าเหมือนกับวิ่งเรารู้สึกแบบ happy อะ enjoy ก็คือต้องแบบเป็นคนละเอียดนิดนึงหมายถึงละเอียดกับกับตัวเองอะไรเงี้ยครับพวกเรื่องท่าวิ่งอาการบาดเจ็บรู้รู้จักสังเกตว่าเราเป็นแบบนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า จริงๆเดี๋ยวอธิบายท่าวิ่งเดี๋ยวมันจะยาวเนาะแต่ก็ประมาณว่าคือ เอ่อเราต้องคอยสังเกตอาการบาดเจ็บอะครับเพราะว่าวิ่งมันเหมือนกับ เอ่อถ้าให้เทียบกันนะครับก็จะ ผมเทียบกับจักรยานแล้วกันเนาะจักรยานเนี่ยมันจะเอ่อเวลาที่เราออกกำลังกายมันจะไม่เจ็บมากเพราะว่าการเคลื่อนไหวเรามันแทบจะเป็นแค่ในแนวในแนวแกนเดียวเนาะเพราะว่าขาเราก็ปั่นแค่อย่างเงี้ยถูกป่ะครับ
อืมอืม
วิ่งอ่ะมันเป็นเหมือนกับเราเคลื่อนไหวเป็น
เราต้องไปข้างหน้าด้วยใช่ไหม
อ่าเป็นสองมิติใช่ไหมครับเป็น plane x y เนาะมันก็จะมีแบบ
อ่า
นิดนิดหน่อยๆอะครับการวางเท้าการอะไรอย่างเงี้ยก็มีผลหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือถ้าเกิดถ้านั่นๆหน่อยก็พยายามเอ่อ ลองมอนิเตอร์ระยะการวิ่งก็คือ load นะครับให้ดีอะไรอย่างเงี้ยลองดูเรื่อง pace ดูเรื่องแบบสังเกตอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ ครับประมาณ
เออแล้ว warm down นี่สำคัญ warm down
คูลดาว คูลดาว
cool down
cool down จริงๆก็สำคัญนะครับ <laughs> ยิ่งถ้า session หนักๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แนะนำเหมือนกันก็ jog ให้ให้เอ่อเหมือนกับ ให้มันเหมือนจริงๆแล้วผมจะ cool down เยอะตอนที่แบบ session หนักนะครับเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวเอา detail นิดนึงแล้วกันก็คือปกติสมมติเราลงคอร์ดนะครับวิ่งเร็วๆก็คือเป็นพวกแบบวิ่ง short distance
ลงคอร์ดก็คือเหมือนวิ่งเร็วหน่อย
อ่าเป็นวิ่งเร็วกว่าปกตินะครับก็คือสมมุติว่า
อัดอัด อะไรอย่างงี้
สมมติผมไปลงคอร์ดพันหนึ่งพันหนึ่งพันเมตรนะครับก็อาจจะวิ่งแถวแถว
พันเมตร
pace แบบ พี บี เอ่อ pace แถว personal best ห้า เค อะไรเงี้ยก็คือแบบเร็วแล้วก็พักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาที่เราทำอย่างนั้นนะครับมันก็จะมีเอ่อกรดแลคติกสะสมในกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยนะครับแต่อันนั้นเป็นจุดประสงค์ของการ train นะครับก็เวลาพวก session ที่หนักๆก็ cool down ก็คือช่วยไล่ไล่เลือดนะครับคือแบบ cool เอ่อวิ่ง cool down
ให้เลือดไหลเวียนเพื่อไปไล่กรดแลคติกออก
ใช่ให้เลือดหมุนเวียนเพื่อไล่กรดแลคติกออกมาเพื่อจะสลายมาเอ่อ
อืม
convert มันกลับไปเป็น เอ ที พี อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อ๋อ มีอะไรไหม ไม่งั้นจะเป็นอันต่อไป
คิดว่าเหมือนเอ่อก็ตอบกันมาหมดแล้วแหละเนาะ ถามอะไรนะลืม
เปลี่ยนเป็นอันต่อไปไหม
เออ
อืม
อ่ะได้ได้เสริมอีกนิดนึงแล้วกันก็คือแต่ละคนนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลักษณะกายภาพร่างกายไม่เหมือนกันเนาะอ่าอย่างของด้าเนี่ยคือด้าก็จะเป็นมีอาการเป็นเท้าแบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเราวิ่งไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ๆบอกว่าเรามาทบทวนตัวเองเรื่องของ
อ่าค่ะ
dynamic stretching static stretching เราทำเพียงพอไหมเราวิ่งถี่เกินไปหรือเปล่าพักผ่อนพอหรือเปล่าและอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องกายภาพแต่ละคนเนี่ยกายภาพไม่เหมือนกันแล้วก็มันสังเกตเอ้ยเราอาจจะมีอาการลักษณะ shape เท้าไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับเราจะออกกำลังกายอย่างไรได้บ้างพี่ๆก็บอกอาจจะมีการทำ weight training ใช่ไหมครับเพื่อให้ร่างกายเราบางส่วนมันแข็งแรงขึ้น สามารถที่จะวิ่งแล้วไม่บาดเจ็บมากขึ้นอะไรเงี้ยครับสามารถปกติสมมติว่าวิ่งได้แค่ สัปดาห์หนึ่งสามสามวันก็เจ็บละอะไรเงี้ยครับอาจจะวิ่งได้สี่ถึงห้าวันมากขึ้นนะคือตรงนี้ก็คือมามารีวิวตัวเองหรือจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับเพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันมันมีสภาพที่ดีขึ้นนะ
ถ้างั้นหมายหมายความว่าเออ weight training นี่ก็สำคัญช่วยในเรื่องของการวิ่งด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวให้พี่ๆเสริมได้ครับเรื่อง weight training
Weight training ใช่ไหมครับ เอ่อ ช่วยมากใช้ว่าใช้คำว่าช่วยมากเลยดีกว่า เพราะว่าวิ่งมันคือการต้องกระแทกเนอะ แล้วเราใช้กล้ามเนื้อในการกระแทกเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงก็ช่วย
แล้วอย่างเหมือนอ๋อ
คิดว่าคิดว่าเป็นเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่คนบาดเจ็บ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรง แต่แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะ คืออาจจะบาดเจ็บจาก จุดอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่ของของผมก็ อาจจะปัญหาอาจจะเจ็บสมัยสมัยมีช่วงหนึ่งคือเจ็บ หนักๆเลยคือ ไอ ที บี นะครับมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
คือตรงไหนครับ
ตอนนั้นก็เราไม่แข็งแรง
ไอ ที บี นี่อยู่ตรงไหนครับ
ไอ ไอ ที บี อยู่ส่วนหนึ่งอ่ะเออ
อ้าว <laughs> อ้าว
เจ็บชี แนวแนวนี้อ่ะเป็นเป็นเป็นจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อนะมันเป็นเอ็นถ้าถ้าเอา
ข้างข้างข้างหัวเข่าอ่า
concept จริงๆ
แต่ก็จะเป็นจุดที่แบบนักวิ่งหลายๆคนแบบเจ็บกันเยอะเนาะ
เป็นเฉพาะคลาสสิกแล้วกันเอาถ้าจะวิ่งระยะไกลแล้วเหมือน
อ่า
เราไม่แข็งแรงเราใช้กล้ามเนื้อได้ไม่ดีมันก็เลยไป load ที่เอ่อไอตัวไอส่วนเนี้ย
เส้นเอ็น
ส่วนนี้
นะครับแล้วเราไม่ได้ยืดเหยียดที่ดีเราไม่ได้พักที่ดีอะไรเงี้ยมันมันมาหลายอย่างแล้วกล้ามเนื้อการพักผ่อนการยืดเหยียดเห็นมาพูดแป๊บเดียวเองมา
อะไรอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลย เอ่อ บาดเจ็บ ก็อย่างที่ปอมเสริมนะครับก็คือ ดูตัวเองดูตัวเองแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆมาคิดกันดีกว่าเนอะว่าเอ๊ะมาจากสาเหตุอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆมาแก้ปัญหาเนอะเอาประมาณนี้
แล้วที่เขา แล้วที่เขาบอกว่าแบบเออวิ่งลงกลางเท้าปลายเท้าดีกว่าวิ่งลงส้นอะไรอย่างเงี้ยจริงไม่จริงยังไงหรือว่ามีความเห็น
อืม ส่วนตัวส่วนตัวของผมก็
ประมาณไหนบ้างมันเจ็บหรือเปล่า
ก็คือว่า อ่าถ้าถ้าเราวิ่งแล้วน้ำหนักกระแทกกล้ามเนื้อหรืออวัยวะส่วนไหน แล้วถ้าเรายังแข็งแรงพอ แล้วเราไม่เจ็บ ผมผมโอเคนะ เอาจริงๆในในมุมมองของผม แต่แต่ในในเชิงคำแนะนำเขาก็จะแนะนำ เอ่อหลายๆ คือ journal มันเยอะเนอะ มันเยอะมาก
ทำไมปอมทำหน้าอย่างนั้น
มัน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 เยอะจริงๆ เหมือนแบบบางคนบอกว่า
ปอมเหมือนกำลังจะเคาน์เตอร์
วิ่งส้นวิ่งส้นเท้าไม่ดี แต่ แต่ทีมชาติ ก็วิ่งส้นเท้า อะไรอย่างเงี้ย ผมผมก็เลยไม่ค่อย
เหมือนตอนนี้เขาจะไม่ดูเรื่องส้นเท้ากันแล้วใช่ไหมเขาจะดูจุดการลงว่าต้องอยู่ไม่เลยอะไรอะไรอย่างนี้ปะ
ก็มีก็มีประเด็นนั้นใช่
ใช่ไหมใช่ไหม อาจจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งแถวๆนั้น
ก็จะมีแล้วแต่สำนัก
แล้วแต่นั้น
ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมเสริมนิดนึงแล้วกันก็ผมว่าเหมือนถึง คือเวลาเราพูดเรื่องลงปลายเท้ากลางเท้าส้นเท้าอะครับมัน เขาเรียกว่ามันเป็นแบบมัน มันแคบเกินไปอะคือมันไม่ได้บ่งบอก มันไม่ได้บ่งบอก mechanism ของ
มันแทนร่างกายทุกคนไม่ได้อะไรอย่างนี้ป่ะ
ของการวิ่งทั้งหมด ใช่คือมัน เราคือแล้วเราคือที่สำคัญคือมันเหมือนกับว่า เราพูดถึงจังหวะไหนใช่ไหมครับ จากจังหวะที่เท้าสัมผัสพื้นจังหวะที่ toe off หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมี มันมี detail มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ จริงๆแล้วสำหรับผมอันนี้จริงๆแล้วเรื่องท่าวิ่งนี่เป็นอะไรที่แบบ ดีเบตสุดๆเออเป็นเรื่องแบบนั้นมากเลยคือแบบว่าแต่ถ้าเกิดในมุมอ่าในในส่วนตัวนะครับก็คือผมก็
มีคนเถียงกันเยอะใช่ไหม
จริงๆก็ ที่บอกมาวิ่งมามาห้าปีเนาะจริงๆสามปีแรกนี่คือเจ็บ เจ็บวนไปตลอดนะครับจน เพิ่งมาแบบว่าซ้อมได้แบบเป็นปีโดยไม่เจ็บก็คือเพิ่งช่วงหลังๆนี่เองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือ เอ่ออยู่ลูปเดียวกันครับเจ็บไปเรื่อย ไอ ที บี ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนึงที่ผมเอ่อสังเกตแล้วก็เรียนรู้ก็คือว่ามันเหมือนกับสุดท้ายแล้วก็คือ มันเป็นเรื่องของ relative เออมันคือเรื่องของ posture ของเราตอนวิ่งมากกว่าคือ จุดที่เอ่อเท้าสัมผัสพื้นที่เราคุยกันนะครับจะเป็นหน้าเท้าส้นเท้าอ่ะ อืมมันมันไม่สำคัญเท่าเอ่อ มันมันไม่สำคัญเท่า
การจัดระเบียบร่างกาย
ใช่มันเป็นเรื่องของการจัดระเบียบร่างกายคือมันต้องคือมันต้องดูทั้งหมดอะครับมันต้องดูแบบขึ้นมาจนถึงแบบสะโพกอ่าดูของดูดูมุมของเข่าอะไรอย่างเงี้ย
สะโพก
คือการที่จะบอกว่าไปตัดสินว่าแบบเอ้ย สมมติอ่าผมผมว่าที่เห็นชัดสุดก็คือแบบไปงานวิ่งแล้วถ่ายรูปมา
คุณลงส้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า
แล้วก็จะเห็นว่าเอ้ยลงส้นเท้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทุกคนก็ลงส้นส่วนใหญ่อะไรอย่างงี้
ใช่แล้วคนก็จะกลัวว่าเฮ้ยหรือแบบเจอเพื่อนมาเฮ้ยนี่ลงส้นเท้านี่เดี๋ยววิ่งแล้วเจ็บเข่านะอะไรเงี้ย
อ่า
ผมว่าคือมันต้องดูทั้งหมดนะครับแล้วคือ คือเราวิ่งมันเป็น dynamic เนาะคือการถ่ายหนึ่งรูปมาเนี่ยไม่ได้บอกว่าท่าวิ่งมัน
ผิดหรือถูก
ถูกหรือผิดอะไรเงี้ยเนาะมันต้องดูแบบ relative กันเยอะครับคือจริงๆผมว่าถ้าคนวิ่งใหม่ๆอะครับ ก็หนึ่งคือ อย่าเพิ่งสนใจเรื่องท่าวิ่งมากวิ่งก่อนวิ่งสร้างสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพอเราเริ่ม เอ่อจริงๆอยากจะอยากจะนั่นนิดนึงเรื่อง weight training ที่คุยกันไปเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยคือ weight training เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเหมือนกันที่ เอ่อคุมให้ posture เราอะถูก เพราะว่าการที่เราวิ่งแล้ว posture มันผิด หรือเราลงเท้าไม่ดีอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อมันมันมันไม่ balance กัน มันก็จะมีแบบทำให้เกิดอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จริงๆ ถ้าจะให้แนะนำคือสำหรับนักวิ่ง ใหม่ๆนะครับ ที่จะเพิ่งเริ่มมาวิ่งอะไรเงี้ยถ้าวิ่งเดี๋ยวตัดไปก่อน ลองดูเรื่อง
วิ่งก่อนให้มันให้มันติดก่อน
อ่า ใช่ลองวิ่งให้แบบว่าแบบวิ่งแล้วแบบรู้สึก enjoy กับมันใช้เวลาแล้วแบบเราจะเริ่มแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น อันนี้
ก็ อย่างที่บอมบอกครับเอาเอาตัวเองมาวิ่งก่อนให้ได้ routine ก่อน จากนั้นก็ไปศึกษาเพิ่มนะแล้วก็เอมีเสริมนิดนึงเรื่องเรื่องความแข็งแรงครับ ซึ่งพอไประยะหนึ่งแล้วอ่ะมัน มันเป็นส่วนสำคัญจริงๆแหละ เพราะว่าถ้าเจ็บ มันก็มีสาเหตุอย่างนี้แหละอาจจะแบบส่วนใหญ่ก็จะแบบแข็งแรงไม่พอแล้วเราไปเพิ่มระยะกล้ามเนื้อ ถ้ามันไม่ balance ก็อาจจะทำให้ posture เราเปลี่ยนไปทำให้ฝั่งหนึ่งอาจจะรับแรงมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราวิ่งมันไม่ใช่แค่ก้าวเดียวสองก้าวมันไปเรื่อยๆเป็นพันเป็นหมื่นก้าวอย่างเงี้ยมันก็จะเจ็บตรงนั้นแหละนะครับแล้วก็จริงๆผมเคยไปศึกษาเคยอ่านนะว่า จริงๆคนคนเชื่อว่าเออเรามายืด เนอะวิ่งเสร็จแล้วมายืดหลังวิ่งอาจจะช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้ ซึ่งจริงๆมันก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่ว่าเขาเทียบกันแล้วว่าระหว่างเรามี strength ที่พอ ระหว่าง strength กับ stretch อันไหนคือแบบว่า มีส่วนป้องกันการบาดเจ็บมากกว่ากัน ซึ่งจริงๆแล้วมันออกมาเป็นเรื่องเรื่องความแข็งแรงครับคือหมายว่ามันมันให้มันส่งผลมากกว่าการ
อืม
stretching ซึ่งผมก็เคยเจอแบบพวกที่มันที่วิ่งเร็วๆวิ่งเยอะๆแล้วก็ยืดไม่ค่อยได้เลย แล้วเราไม่เจ็บก็มีนะ เออ
จริงๆก็ จริงๆ ผมก็เป็นคน
ไม่ยืด
ไม่ยืดเลย คือ เออใช่ก็เป็นคนที่แบบเซาะ
ยืดตอน cool down เหรอ
คือ อ่าที่ ที่ผมใช้ก็คือใช้เป็นพวกใช้ยืดเป็นใช้เป็นพวก foam roller อะไรอย่างนี้แทนครับ
อ๋อใช้อุปกรณ์ช่วย
อ่า
เป็นแบบ ไม่ใช่แบบว่า stretch ทั้งทั้ง muscle ออกมาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบเฉพาะจุดอะไรเงี้ยเออผมแต่ผมก็เป็นคนตัวแข็งมากก็จะแบบเออก็ พวก static stretch นี่คือแบบ เดี๋ยวนี้ศูนย์แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ลงกดไม่ลงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
กดไม่ลง
ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วถามว่าจริงๆแล้วเวลากีฬาวิ่งเราก็ไม่ได้ต้องการให้กล้ามเนื้อมันแบบว่า ยืดอะไรได้ขนาดนั้นแล้วก็
เหมือนแบบโยคะอะไรอย่างเงี้ย
เออยิ่งยิ่งเรายืดเยอะๆใช่ไหมครับแรงมันก็จะไม่มีด้วยคือเหมือนกับว่ามันมันจะต้อง
มันคลายตัวเกินไป
เออมันจะต้องตึงระดับหนึ่งที่แบบมีแรงมีแรงสะไอเก็บสะสมแรงได้อะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
เออ
เพราะว่าการยืดบางคือเหมือนอย่างเอ่ออย่างเช่นตอนพวกตอนก่อนเหมือนเหมือนอย่างเป็นสาเหตุหนึ่งของ warm up ที่เขาไม่ให้เป็น static stretch ส่วนหนึ่งเพราะว่าการยืดมันทำลายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคือลองนึกภาพว่าแบบ อย่างเรายืดเออเรายืดน่องยืดอะไรอย่างเงี้ยน่องมันใช้ในการวิ่งเพราะมันต้อง contract ครับคือมันต้อง
ต้องหดตัวต้องหดตัว
ต้องต้องหดตัว อ่าแต่ว่าการที่เราไปยืดมามันก็ทำให้มันเสีย strength กลายเป็นว่าแทนที่จะทำให้
พอมันเริ่มวิ่งกลายเป็นแบบอ้าวไม่มีแรงส่ง
ใช่ใช่มันก็เสีย strength แล้วก็เสี่ยงการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องนั่นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พวก
อืม
stretch นี้แล้วแต่คนถนัดด้วยแหละส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดใคร ใครยืดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปพยายามยืดเอางี้ดีกว่า ถ้าถ้าเกิดผมเป็นคนตัวแข็งอะไรเงี้ยแล้วเห็นแบบโหเพื่อนแบบวิ่งเสร็จปุ๊บเอาหัวแตะเข่าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปพยายามนะจริงๆคือไม่จำเป็นขนาดนั้น ก็ยังมีแบบว่าเออแบบพวกเออจริงๆก็ไม่ต้องเราเราไม่ได้ต้องการ flexibility ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับลองดู
อืม
เขาเรียกว่ายืดในในความยาวที่เรายืดได้ถูกไหมครับอย่าไปยืดตามคนอื่นขนาดนั้นนะ
อ่าประประมาณนั้นครับเอาที่แบบคิดว่าแต่พวกนี้มันก็เป็นเป็น learning curve แหละลองดูครับแต่ก็ไม่ได้เออคือไม่ต้องแบบโอ้โหเห็นสวนลุมที่เอาขาไปพาดโต๊ะแล้วก็แบบพยายามยืดอะไรเงี้ยคือถ้ายืดไม่ได้ก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องพยายามอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่ะทีนี้